ขอความนอบน้อม จงมีต่อพระ รัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมะ ความเจริญแห่งญาณปัญญา จงบังเกิดแก่ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย รวมถึงท่านที่ติดตามรับฟัง รับชมอยู่ในขณะนี้ ทุกๆท่าน เย็นวันนี้ก็เป็นเย็นของวัน พุธที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ก็กลับมา ทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนเดิม นะ แล้วก็ งานอบรมคณะสงฆ์ <coughs> ของคณะสงฆ์ภาค 13 ก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อย ก็ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี <coughs> มีพระเข้าอบรมปฏิบัติประมาณ 70 รูป เป็นเจ้าวาดใหม่ แล้วก็ผู้ช่วยเจ้าวาด ผู้ช่วยเจ้าวาดนี่มี น่าจะ 10 กว่ารูป นอกนั้นก็เจ้าวาดใหม่ <coughs> รวมถึงเจ้าหน้าตำบลด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เข้าคอร์ส คือเวลาถ้ารับตำแหน่งใหม่ก็มาเข้าคอร์สกันใหม่ประมาณนั้น ก็ที่ตั้งใจก็ ท่านก็เข้าใจแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคก็ด้วย เรื่องของท่าน แต่ทีนี้กลับมาในส่วนด้วยเรื่องของเรา โดยเฉพาะการปฏิบัตินะ จริงๆเนี่ยการปฏิบัติเนี่ยมันเฉพาะโฟกัสมาที่เรา เอาตัวเราเป็นหลัก หรือเอาง่ายๆพูดง่ายๆเอาตัวเรานี่แหละเป็นศูนย์กลาง ไม่ต้องไป วุ่นวายกับชีวิตผู้อื่น ปฏิบัตินะ ถ้าเราโมแต่วุ่นวายกับชีวิตผู้อื่นนู่นนี่นั่นสารพัด จิตเรานี่แหละมันจะไม่มีทางสงบ มันมีแต่ความอยากแล้วก็หลงไปตามอำนาจของกระแสต่างๆ ไม่มีทางเห็นกิเลสของตัวเราได้เลยถ้าเราไม่เอา กายใจของเราเป็นศูนย์กลาง เป็นตัวรวม เพราะเหตุนี้แหละ ที่ให้ท่านค่อยๆกำหนดรู้ แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนากับทุกการกำหนดที่ท่านทั้งหลายที่ทำ เพราะฟังจากสภาวะธรรมแล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับที่ ช่วงที่อาตมาไม่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยการปฏิบัติธรรมสภาวะธรรมของท่านเนี่ย มันไม่ได้หยุดตามไม่ได้อยู่กับที่ ห่างหายไปหลายวันพอมาส่งสอบอารมณ์ถึงรู้ไงว่าโอ้ สภาวะธรรมของโยมเขาละเอียดขึ้น ไม่ต้องไปดูคนอื่นไงไม่ต้องไปดูเรื่องราวอื่นนะ ก็อาศัยเหตุก็คือทุกขเวทนาหรืออาการต่างๆที่มันเกิดกับตัวเรานี่แหละ อาการต่างๆที่มันเกิดกับตัวเรานี่แหละคืออารมณ์ที่แท้จริง เป็นอารมณ์วิปัสสนากรรมฐานอย่างแท้จริง ท่านต้องอาศัยอารมณ์เหล่านี้ ต้องอาศัยอารมณ์เหล่านี้ เนี่ยที่ให้กำหนดต่างๆเนี่ย ทั้งการหยิบจับการยกเท้าการก้าวการเหยียบการกด เพียงแต่ที่อาตมาต้องเน้นว่าให้มันเป็นธรรมชาติ อย่างเช่นโยมเดินน่ะก็เพียงแค่รับรู้ให้เป็นธรรมชาติ แต่สิ่งที่ท่านทั้งหลายต้องระมัดระวังที่สุดคืออย่าไปจี้ หรืออย่าไปเพ่งเขาเกิน เพราะว่าถ้าจี้หรือเพ่งเขาเกินหรือต้องกำหนดมันให้ได้ทุกตัว ไม่ให้หลุดไม่ให้ลอดไปไหนได้เลยถ้าอย่างนี้ไม่ใช่นะถ้าอย่างนี้มันจะกลายเป็น กำหนดเหมือนคนเพ่ง หรือจี้ ถ้าอย่างนี้เขาจะนำไปสู่สภาวะอารมณ์ของสมถกรรมฐาน ไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐาน ถ้าเป็นอย่างนี้กิเลสมันเพิ่มนะมันไม่หมดนะ เพิ่มยังไงเพิ่มไอ้ตัวอยาก ตัวอยากตัวเจ้ากี้เจ้าการคอยจัดการ ไม่อยากให้มันคิดไม่อยากให้มันฟุ้งให้มันอยู่กับการกำหนดตัวใดตัวหนึ่งนิ่งอยู่อย่างนั้นกำหนดอยู่นั้นตลอด คือเราอย่าไปเจ้ากี้เจ้าการกับมัน เพียงแต่ เห็นมันคิด เห็นมันออกเห็นมันไปนู่นมานี่ไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยพวกเนี้ย ไม่ต้อง ไปห้ามมันหรอก แต่ตัวที่ห้ามที่ดีที่สุดคือสติสัมปชัญญะที่ให้ท่านทั้งหลายค่อยๆกำหนดเอา เพียงแต่ โยมกำหนดปัจจุบันให้มันตรงดึงกลับมาอยู่ปัจจุบันให้ได้ ถ้าดึงจิตของเราให้กลับมาอยู่ปัจจุบันได้แน่นอน ตัวนี้แหละมันจะเข้าใจ รายละเอียดต่างๆได้ดีที่สุด และญาณปัญญาหรือวิปัสสนาญาณทั้งหลายก็เกิดจากตัวนี้แหละ ตัวที่รู้แจ้งเห็นจริงเห็นตรงเป็นปัจจุบัน และปัญญาที่เกิดนี่คือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงปัจจุบันขณะ ของกายของจิตของเรา เมื่อจิตกับกายอยู่ด้วยกันมากขึ้นรายละเอียดต่างๆปัญญาต่างๆความเข้าใจต่างๆเขาก็จะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น แต่สิ่งที่อาตมาต้องเตือนบ่อยๆต้อง ระมัดระวังไม่ใช่ห้าม คำว่าระมัดระวังก็คือระมัดระวังไม่ให้กลายเป็นจี้ หรือ กลายเป็นท่อง หรือ เลยไอ้สิ่งที่เรารู้ ถามว่าเลยสิ่งที่เรารู้หมายถึงอะไรเช่นเปรียบเทียบง่ายๆเช่นให้ท่านดูพองยุบ พองหนอ ยุบหนอหรือพองยุบ พอดูไปครั้งสองครั้งเนี่ยพอมันเริ่ม เห็นเริ่มชินเริ่มหนี เริ่มไม่จับไง ไอ้ตัวจิตอะมันขี้เกียจมันไม่อยากไปจับอะไรง่ายๆหรอก มันชอบสบายๆอ้าวจิตมันจับบางครั้งมันจับที่เสียงกำหนดของเรา ไอ้เช่นพองหนอยุบหนอที่เรากำหนดอะถ้าจิตมันไปจับตัวนั้นน่ะ จะบอกว่าโยมกำหนดพองหนอยุบหนอหรือพองยุบโยมกำหนดได้ และถ้าตอบอย่างนั้นก็จะถามว่ากำหนดได้แล้วเห็นอะไรในรายละเอียดพองยุบอ่ะเห็นพองยุบตรงไหนอ่ะ เห็นความต่างของพองยุบว่าพองแต่ละครั้งยุบแต่ละครั้งเขายาวเขาสั้นมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันหรือต่างกันทุกครั้ง ถ้าจับที่เสียงแน่นอนไม่รู้รายละเอียดเหล่านี้เลย แต่ถ้าเราเอาจิตมาจับถึงอาการขยับอาการเคลื่อนไหวของท้อง จะใช้คำว่าพองยุบหรือออกเข้าขยับออกขยับเข้าไปเนี่ย ถ้าดูอย่างเนี้ย มันจะมีเขาเรียกว่าเราให้งานเพิ่มให้จิตมันมีงานเพิ่ม ถ้าใช้คำเดิมๆเดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็ดิ่งไม่คิดก็หลับ เนี่ยจิตมันไปอย่างเนี้ย เอาเถอะพอตกบ่ายพอเริ่มเพลินเมื่อไหร่กูไปทันทีอะ ด้วยสัญชาตญาณความเคยชินเนี่ยนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลย แต่ท่านทั้งหลายไม่ต้องไปกังวลเพียงแต่เกิดอะไรขึ้นเราแค่ระมัดระวัง เฝ้าคอยระมัดระวังเฝ้าคอยสังเกตรายละเอียด ยิ่งดู อาการต่างๆของตัวเราได้มากขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าอยู่ที่นี่ทำอย่างนี้กันทั้งวันทุกวันเนี่ย เอาเหอะการปฏิบัติเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะปฏิบัติเหมือนเดิมกำหนดเดิมๆแต่สภาวะธรรมหรือญาณปัญญาเขาไม่ใช่ตัวเดิม เขาจะพัฒนาเขาจะแปลเปลี่ยนเขาจะก้าวข้ามของเขาไปโดยธรรมชาติ โยมจะปฏิบัติเพื่อมรรคผลเนี่ยไม่ต้องไปคิดไกล ไม่ต้องไปคาดหวังไกล เพียงแค่เรากำหนดรู้ปัจจุบันของตัวเราให้ได้มากที่สุดให้ได้ต่อเนื่องเยอะๆให้ได้สังเกตอาการตัวเราให้ได้ตลอด และดูอาการเปลี่ยนแปลงเขาให้ดีว่า ไม่ว่าจะเป็นทุกขเวทนาหรืออาการใดต่างๆที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราค่อยๆดูค่อยๆสังเกตและต่อเนื่องเข้าไปอย่างนี้และระมัดระวังการเพลิดเพลินด้วย ถ้ากำหนดเพลินเมื่อไหร่มันก็หลับเมื่อนั้นนิ่งเมื่อนั้น ถ้าอย่างเนี้ย มันจะใช้ไม่ได้เราจะเสียเวลา สภาวะเขาจะมาซ้ำเดิมแบบเดิมจะเหมือนเดิมจะหายไม่หายช่างหัวมันอย่างเดียว รู้แต่เพียงว่าตอนนี้มีอะไรตอนนี้เหลืออะไร ตอนนี้เป็นยังไงก็เรียกตามอาการรู้ตามอาการกำหนดตามอาการที่มันเกิด ทำแค่นี้แหละมันไม่มีเงื่อนไขเลย มันมาแบบไหนรู้สึกยังไงเรียกตามหรือกำหนดตามที่เรารู้สึก แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกลับมาตั้งต้นของเราใหม่ดูไป ทำอย่างนี้แหละ หน้าที่เราทำเหมือนกับ เราทุกการกำหนดอ่ะ เราเติมน้ำมันรถ กำหนดมากเอ้าเติมมากกำหนดมากเติมมาก เมื่อมีน้ำมันมากรถมันก็วิ่งไป เต็มที่เต็มกำลังของเขาอ่ะ หมดน้ำมันเมื่อไหร่มันก็หยุดอ่ะ เหมือนกับการปฏิบัติธรรมของเราอะ เราก็เติมการกำหนดของเราไปหยุดกำหนดเมื่อไหร่ รถมันก็หยุดอยู่กับที่สภาวะธรรมก็อยู่กับที่ เพียงแต่รอมันถอยหลังเท่านั้นแหละรอ มันขึ้นเขาไม่ได้หยุดนานๆมันก็ไหลลงมา มันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว แต่อย่าลืมว่าการกำหนดทุกครั้งของท่านเปรียบเสมือนเติมเชื้อเพลิงเติมพลังงาน เติมน้ำมันให้กับรถ เพื่อเขาจะได้ก้าวต่อไปวิ่งกันต่อไป ไปแค่ไหนอ่ะไปให้มันจบจบเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้น จบเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้น แน่นอนว่าถ้าตราบใดที่พยายามกำหนดรู้ปัจจุบันเนี่ยมรรคผลเบื้องต้นเนี่ย มรรคผลเบื้องต้นเนี่ยโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเนี่ย ยังไงต้องถึง เพียงแต่เราไม่ละความเพียร ไม่ทิ้งความอดทนไม่ทิ้งความพยายามที่เราอุตส่าห์บากบั่นทนทุกข์ทรมานทุกการเจ็บหนอปวดหนอชาหนอของเรา ตัวนี้แหละ ยิ่งปวดมากๆเจ็บมากๆเนี่ยอารมณ์ต่างๆที่มันมาเนี่ยมันจะมากันหมดโดยเฉพาะอารมณ์ความกลัว กลัวตายบ้างอารมณ์ความเป็นตัวกูของกูเนี่ยพวกนี้มันจะโผล่มาหมด ไก่แค่เจ็บจุดตัวเดียวอ่ะปวดตัวเดียวอ่ะจุดเดียวก็ใช่ เหมือนโยมเวลาส่งอารมณ์อ่ะเป็นจุดนี้อีกแล้ว <laughs> สงสัยต้องไปหาหมอแล้วมั้งนะ เนี่ย เวลามันดึงจิตไปให้ปรุงในจุดนั้นๆเนี่ยอาตมาเคยเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่โยมนะ อาตมาก็เป็นอย่างเนี้ยเวลามันปวดเข่ามากๆแม่งเอ้ยกูทำบาปทำกรรมอะไรวะไอ้หาแม่งปวดอยู่ที่เดียวเนี่ยไม่เปลี่ยนไปไหนเลยก็เพราะไอ้จิตที่มันอยากเปลี่ยนนะ มันไม่เปลี่ยนมันไม่หายมันไม่ย้ายไปไหนเลยนั่งทีไรก็ปวดคิดดูนั่งวันหนึ่ง8 บัลลังก์อ่ะบัลลังก์ละชั่วโมงกว่า ปวดที่เดิมจุดเดิมอาการเดิมทุกอย่างแต่ระยะการปวดจะต่างกัน แรกๆนั่งไปหนู15 นาทีเนี่ยถึงเริ่มชาเริ่มแข็งเริ่มเจ็บเริ่มปวดตั้งแต่นั้นไปหมดชั่วโมงกว่าก็ จึงเริ่มเบาเบาก็มาเดินใหม่ แต่เดินนี่ไม่มีอาการแม้แต่นิดเดียวนะ นั่งเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นนั่งเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นแรกๆก็ดู10 กว่านาที20 นาทีถึงจะเริ่มปวดจริงๆจังๆนอกนั้นก็ชาหนัก แข็งก็ว่ากันไป แต่ที่มันชวนให้คิดเพราะปวดเป็นอาทิตย์มันอยู่แค่จุดเดียวแล้วปวดมันทั้งวัน ที่อาตมาบอกว่า ไอ้ตัวที่มันทำมันไม่ให้สภาวะมันเปลี่ยนมันหนีหายไปไหนก็เพราะจิตที่มันอยากนั่นแหละ อยากให้มันหายอยากให้มันเปลี่ยนอยากให้มันย้าย สารพัดอยากทั้งหลาย ก็จิตมันไม่บริสุทธิ์แล้วมันผูกสภาวะธรรมไว้เลย กำหนดทีไรก็เจ็บก็ปวดก็ทุกข์ทรมาน เมื่อเกิดเจ็บเกิดปวดก็อยากหาย เมื่ออยากหายแต่มันไม่หายก็นั่งทอดถอนท้อใจกูทำกรรมอะไรวิบากกรรมอะไรไว้วะ อาจจะไปเตะเขามาอาจจะไป ตีเข่าเขามา <laughs> ประมาณ มันชวนให้คิดไปหมดอ่ะ โอ้สงสัยว่าชีวิตนี้กูคงไม่หายแน่ พอคิดมันถึงที่สุดนะปั๊บชีวิตเราคงไม่หายแล้วช่างหัวมันจะปวดไปกูก็ได้ปวดหนออย่างเดียว แรกๆก็ลุ้นมาหลายวันน่ะ ลุ้นจนเลิกลุ้นน่ะมันก็ปวดที่เดิมปวดเหมือนเดิม แต่พอเลิกที่จะลุ้นกับเขาเมื่อไหร่ นั่นแหละเราถึงเริ่มเข้าใจของความเจ็บเพราะไอ้จิตที่อยากหายมันลดลง เหลือแต่เพียงว่า มึงก็เป็นอย่างมึงอย่างเนี้ยปวดหรือปวดมึงอย่างเนี้ยก็ดูไปหน้าที่ก็กำหนดไปเพียงแต่ทนให้ได้ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้แต่ละรอบแต่ละบัลลังก์ก็พอ แต่ที่มันให้มีกำลังใจมากเพราะเวลาเดินมันไม่มีอาการ เนี่ยที่เข่า มันมีแต่เฉพาะนั่งเมื่อไหร่อาสนะกูถูก ก้นถูกอาสนะเมื่อไหร่มันก็เริ่มมีอาการทั้งที่ นั่งเรียงขานะไม่ได้ขยับไม่ได้ซ้อนไม่ได้อะไรนะ แรกๆก็สลับข้างเช่นข้างเอาขาเอาข้างขวาออก พอขาปวดมาเอาข้างขวาเอาข้างซ้ายออกไว้ข้างหน้า มันก็ปวดอยู่ที่เดิมจนสุดท้ายเลิกสงสัยท่านั่ง บางคนว่าโยมนั่งผิดท่าเว้ย มันเกิดตั้งแต่แรกแล้วโยมนั่งผิดท่า โทษท่านั่งอีก แต่ก่อนอาตมาก็เห็นเนี่ยโทษมันท่านั่ง จนสุดท้าย พูดกับตัวเองทะเลาะกับตัวเอง แล้วมึงจะโทษอะไรอีกขานี้ออกมึงก็เจ็บที่เดิมขานู้นออกมึงก็เจ็บที่เดิม ก็คิดในใจพูดกับตัวเองนะช่างแม่งแล้วกูอย่างเนี้ยจะยึดมันอย่างเนี้ย เอาอย่างนี้เลยไม่ต่อไปเราจะไม่เปลี่ยนท่าในการนั่งอีกจะเจ็บจะปวดขนาดไหนยอมตายยอมทน ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวทะเลาะกับตัวเองนะไม่ได้คุยกับคนอื่นไม่ได้มีปรึกษานะ ก็ยอมจึงต้องยอมอ้าวมาเลยมันก็บัลลังก์ที่ตั้งใจเอาไว้มันก็ฉลองซะเต็มที่ จนจิตมันเริ่มคลายมันจะหายไม่หายช่างหัวมันก็รู้ว่ายังไงก็ไม่หาย พอกำหนดไปตั้งสติให้ดีกำหนดโดยที่ไม่ต้องไปลุ้นกับมันนะ แค่เราไม่ลุ้นกับสภาวะอาการต่างๆทุกอย่างเปลี่ยนหมด จากปวดที่คิดว่าไม่น่าจะหายแต่เขาก็เปลี่ยนเขาก็ย้าย อ้าวมันไม่ได้อยู่กับที่นี่หว่า เปลี่ยนจากข้างนี้มาอยู่ข้างนี้ข้างนี้เบาแต่มันหนักข้างนี้แทน เท่านั้นแหละถึงเข้าใจอารมณ์เข้าใจสภาวะอาตมาไม่ได้เวลาไปปฏิบัติไม่ได้อ่านหนังสืออ่านเรื่องสภาวะธรรมเรื่องญาณอะไรไม่รู้เลยแม้แต่นิดเดียวรู้แต่เพียงว่าให้กำหนดแค่นั้นพอ จนเห็นสภาวะเห็นอาการเห็นรายละเอียดเขาเปลี่ยนเขาย้ายข้าง ไอ้ข้างนี้เนี่ยจากทรมานแทบเป็นแทบตายแต่ นั่งไปนั่งมามันย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งหมด มันเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนได้เว้ยกูนึกว่าชาตินี้กูจะปวดอยู่ข้างเดียว ทำไปทำมาก็สรุปสุดท้ายย้ายจากข้างนี้พอดูไปอ้าวเดี๋ยวเมื่อคงเหมือนเดิมแหละ คือปวดไงมันไม่ผ่อนนะ ทำไปทำมาสุดท้ายปวดมันสองข้างเหมือนกันหมด แหมคิดว่าหมดข้างนี้ไม่ต้องอีกแล้ว ก็แอบลึกๆลุ้นมันอยู่อะ ทำไปทำมาก็ ปวดทีเดียวแม่งสองข้างเลยก็ ได้แต่ ยอมรับ ก็ดูแค่อาการปวดอาการเจ็บเท่านั้นเอง ไปทำอะไรไม่ได้เพราะมันเหลือแต่แข็งและเจ็บปวด สั่งการอะไรมันไม่ได้หรอก จะ กระดิกนิ้วเท้าฝันไปเถอะเคยลองแล้วสั่งการไม่ได้ มันชามันหนักมันแข็งจนสั่งการนิ้วเท้าไม่ได้ที่บอกว่าเหมือนคนพิการนะมันหมดความรู้สึกจริงๆมันจะจับได้แต่อาการเจ็บอาการปวดอาการหนักอาการแข็งก็กำหนดเอา เรียกชื่อเอากำหนดเอา แล้วก็ต้องทนอยู่กับทุกขเวทนาเหล่านี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่า ที่บอกว่านึกถึงเวทนาก็ต้องขอบคุณเขาทุกครั้ง ถ้าไม่มีเวทนามาคอยกระตุ้นคอยเตือนคอยดึงจิตให้กลับมาอยู่กับเขาเนี่ยให้กลับมาอยู่กับกายอยู่กับเวทนาได้เนี่ย อุปนี้ไปดำดินอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ ป่านนี้ไม่ได้คงไม่มีโอกาสได้มานั่งพูดเปล่าเปล่าอย่างเงี้ย แต่เพราะเราไม่ละความเพียร ไม่ละความพยายามความอดทนที่เราค่อยๆทำเหมือนกับโยม ทุกท่านที่อยู่ ถึงแม้ว่าอาตมาไม่อยู่แต่โยมตั้งใจทำอดทนรักษาบัลลังก์การเดินการนั่ง ตรงนี้ไม่มีใครบังคับหรอกแต่ โยมความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นความปรารถนาที่ไม่ต้องการมาเวียนว่ายตายเกิด เพื่อต้องการปิดประตูนรกประตูอบายของท่านไอ้ตัวนี้แหละ มันจึงทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยต้องทำต้องเหนื่อย มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆฟรีๆสบายๆไม่มีอย่าฝันไปเถอะ อย่าฝันเลยอย่าหาเลย เพราะอาตมาหามันทุกทางและหาไม่เจอหรอก จะบอกโอ้ยปฏิบัติสบายๆบรรลุธรรมได้ สมัยก่อนเรียนบาลีแปลบาลีโอ้ทำไมเขาบรรลุธรรมได้ง่ายจังวะ พอฟังเทศน์ฟังธรรมจบกันหนึ่งพระพุทธเจ้าบรรยาย จบปั๊บอู้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเป็นหมื่นเป็นแสนบรรลุธรรมก็มี ต่ำสุดเนี่ยมีเขาเรียกว่าตั้งมั่นในพระรัตนตรัยคือ แสดงตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาถึงแม้ว่าไม่บรรลุธรรมแต่ ตั้งมั่นอยู่ในพระรัตนตรัย โอ้เราภิกษุทั้งหลายเราญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยฟังธรรมจบบรรลุธรรม ฟังเทวดาพรหมทั้งหลายฟังธรรมจบบรรลุธรรมโอ้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นโกฏ นะ แปลบาลีโอ้โหทำไมบรรลุธรรมง่ายจังวะไอ้ห่ากู เดินก็ปวดนั่งก็เจ็บก็ปวดแทบเป็นแทบตายผ่านวัน จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือน นะหลายเดือนมากขึ้นมากขึ้น ถึงเห็นเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้สบายอย่างที่เราเรียนไม่ได้สบายอย่างที่เราคิด ถึงเริ่มเข้าใจในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าที่บอกที่ตรัสว่าไม่เห็นทุกข์ก็คือไม่มีโอกาสเห็นธรรมะ อันนี้เข้าใจเลย คำว่าธรรมะคืออะไรอ่ะ นั่นแหละ แต่ธรรมะที่แท้จริงเนี่ยมรรคผลเลยนะ เพราะฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายเนี่ยค่อยๆทำเอาเถอะอดทนอย่างเดียว และอดทนเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เหนื่อยเปล่า กำหนดให้มันตรงช้าๆชัดๆตรงๆอยู่กับกายใจของเราไม่ต้องไปสนใจคนอื่นใครจะเป็นไงช่างหัวมัน โฟกัสมาแค่ตัวเรา อย่างเดียวและสะสม ตลอดเวลาที่เราเดินเรานั่งทุกครั้งเนี่ย นั่นแหละเรายิ่งเดินห่างจากนรกอบายทั้งหลาย เขาเรียกว่าอบายทั้งสี่เราเดินห่างเดินหนีมันไป ยิ่งกำหนดตรงกำหนดชัดเจนได้มากเท่าไหร่เราก็ยิ่งห่างเขาไกลมากเท่านั้น ถึงให้ท่านทั้งหลายต้องทนทนจริงๆแล้วก็บอกย้ำอีกครั้งว่าไม่มีใครมาช่วยเราได้นอกจาก ตัวเราที่บอกว่าตนน่ะมันเป็นที่พึ่งของตนของตัวเรา อย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเอาตัวเราให้รอด เท่านั้นเองเพราะนั้นทุกท่านที่มาเนี่ย หวังผล เมื่อมาเราหวังผลอย่างที่เราตั้งใจเพราะฉะนั้นทำ ไม่ต้องห่วงใครทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงใครและที่สำคัญไม่ต้องไปหวังดีกับใคร โดยเฉพาะเรื่องพัดลม เห็นเขานั่งนิ่งๆอาจจะร้อนเปิดพัดลมให้ไปจ่อเผลอคลายมาเป็นหวัดก็งั้น ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อยู่เฉพาะของเราเขาไม่เอาพัดลมอ้าวเรื่องเขาไป และที่สำคัญเนี่ยตอนที่อาตมาปฏิบัติพัดลมมีแต่ไม่ให้ใช้นะ ได้แต่นั่งมอง ร้อนเหรอกำหนดร้อนไปสิเหงื่อไหลก็ดูอาการเหงื่อไหลไปสิ เท่านั้นแหละแค่เพียงแค่เหงื่อไหลครั้งแรกความร้อนทั้งหลายจะดับหายไปโดยสิ้นเชิง ลองดูสิ ถ้าร้อนมากๆบางครั้งอาตมาก็ปิดพัดลมเลย นั่งอยู่ในนั้นแหละให้เหงื่อมันไหล เพราะเหงื่อไหลทุกอย่างความร้อนที่มีมันก็เริ่มหายไปมันจะไม่รับรู้ถึงความร้อน แต่ไอ้ช่วงที่เหงื่อกำลังจะไหลเนี่ยมันทรมานมันสุดขีด ถ้าเราปฏิบัติได้ปฏิบัติเป็นกำหนดเป็นเนี่ยมันกำหนดอารมณ์เราเลย ไม่เชื่อท่านลองดูสิ ช่วงบ่ายร้อนๆเนี่ยปิดพัดลมให้หมดเลย <laughs> เนาะตาย เอ๋ แค่อากาศร้อนก็จะตายอยู่แล้วไหนมาปวดอีกเอาเหอะมันจะมาทีละตัวแหละ ก็ลองดูแล้วกันลองฝึกดูเพราะว่าอาตมาลองมาหมดแหละ ร้อนมากๆปิดพัดลมพัดลมลมมันยังร้อนอ่ะ อาตมาปิดมันหมดเลยนั่งดูตันเหงื่อไหลโอ้โหเป็นอารมณ์กรรมฐาน อ้าวมันร้อนแล้วมันเริ่มผุดขึ้นพอเหงื่อไหล พอเหงื่อไหลลงเท่านั้นแหละถ้ามีลมพัดมาเบาๆโอ้โหมันเป็นความชื่นใจยังบอกไม่ถูก นะและต่อไปความร้อนทั้งหลายเหงื่อไหลต่างๆมันทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไป เพราะนะเราเคยชนะมาแล้วเราเคยอยู่เหนือ อารมณ์เหล่านี้แล้ว ลองดูได้ท่านลองพิสูจน์ดูได้ ว่าที่อาตมาพูดจริงไม่จริง เอาเนาะ อดทนเอา แล้วก็แจ้งข่าวว่าวันที่15นะของ ก็ ใครจะมานอนค้างวันที่14ก็แจ้งมาด้วยนะจะได้เตรียมที่หลับที่นอน ไม่งั้นก็มานอนรวมศาลาใหญ่นี่แหละ <laughs> ใครจะมาก็แจ้งล่วงหน้าแล้วกันจะได้ดูที่พักที่หลับที่นอนให้ ใครจะมาค้างก็มาวันที่14เพราะ15เราจะมีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างรั้ว ส่วนหนึ่งสร้างรั้วอีกส่วนหนึ่งก็สมทบทุนเป็นอาหารเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม สำคัญตัวเนี้ย ก็ ใครว่างก็มาเนาะก็ขอใช้ถือโอกาสนี้ใช้เสียงชักชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ถ้ามาได้ก็มานะมาไม่ได้ส่งปัจจัยมาก็ยังดี <laughs> ก็ตามเหตุแล้วกันนะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาขออนุโมทนาบุญ กับท่านนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงที่แข็งแกร่ง ปฏิบัติธรรมทุกครั้งกำหนดรู้ทุกครั้งขอให้ธรรมะก้าวหน้าวิปัสสนาญาณก้าวหน้า และสามารถทำให้ถึงที่สุดทุกข์คือมรรคญาณผลญาณปัจเจเวคขณญาณให้ได้ ในปัจจุบันชาตินี้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามเถิด